เฮ้ยไม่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 ออกไม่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 ออกสื่อนะไม่ออกสื่อขอร้องไม่ออกสื่อนะ
สำนักเน็กเจนได้เกิดขึ้นแล้วครับตอนนี้
โอ้ ไม่เอาไม่เอาไม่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 
ครับ พ่อออกมาพ่อคนเดียว ไม่เกี่ยวกับลูก ตอนนี้
น้องเซนถือกล้องให้ไหม
เรากำลังนะมุ่ง
น้องเซนเป็นตากล้องให้ไหม
ได้ครับมุ่งหน้าสู่ โรงเรียนบ้านซับหวายนะครับ
มา
เพิ่งตอนนี้อ่า
ตากล้อง
ครับน้องเชนก็ ถ่ายถนนด้วยนะครับถ่ายบรรยากาศแต่เวลาเราจะถ่ายนะลูกครับ เราเราต้องนิ่มๆนะลูกค่อยๆเลื้อยถ้าเราปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมันจะกระชากนะลูกคนดูจะปวดหัวเวียนหัวมาก เออค่อยๆช้า
ข้างหน้าจะเป็นร้านช็อกโกแลตเฟเทอริง
เออบรรยายได้ครับลูก เส้นนี้น้องเส้นคุ้นเคยมาก นะครับ
เส้นนี้แบบว่าพอไปถึงแบบดูหนังได้เลย เดี๋ยวเราจะไปโรงเรียนบ้านสวายแล้วเราก็จะไปดูหนังเรื่อง เราเล่นไม่ได้ไปดูนะครับ มาเล่นเราเล่น
อ่า ผมผมมีจุดจุดหนึ่งนะครับที่จะบอกน้องเซนว่ากม
โอ้ยขอโทษครับ
กมที่เก้านะครับกมที่เก้าเนี่ยจะเป็นอยู่ในเขตของ หนองน้ำแดง แต่ถ้าเลี้ยวขวานี่จะไปหลวงพ่อหลวงพ่อโตนะ หลวงน้องเซนไปดูมาแล้ว
นี่ไงครับร้านเป็นร้านมือสองนะครับของมือสอง นะครับ
ครับ
ร้านนี้ของเล่นแบบของเล่นมือสองถูกมากแล้วก็เยอะมากมีของพวกของใช้เย็นเช่นจานพวกกระทะพวก ของใช้ในบ้านอย่างนี้ครับตรงนี้เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับ
สุดยอด
มันสุดยอดมากครับ แซลมอนที่นี่อร่อยมาก
โอ้โห พ่อยังไม่เคยทานเลยปลาแซลมอนเนี่ย นี่ครับหลวงพ่อทวดเขาใหญ่องค์ใหญ่ที่สุดในโลกครับ เลี้ยวไปทางนี้ที่น้องเซนเคยไป
ใช่ตอนนั้นสไตล์สไตล์ก็ไป
นี่ นี่ครับรถกำลังจะเลี้ยวเนี่ยไปตรงนี้นะฮะ นี่ฮะหลวงพ่อทวดเขาใหญ่จากจุดนี้ไปสามกิโลนะ
น้องเส้นถ่ายนะครับคนนี้
ครับผม
อันนี้เป็นสเต็กอินเขาใหญ่นะครับ ทุกคนอาจจะงงว่ามันเป็นร้านอะไร
อันนี้เป็นถนนธนรัตน์นะครับถนนเส้นหลักที่จากปากช่องมาเขาใหญ่ต้องมาเส้นนี้ ตอนนี้น่าจะยังอยู่ในเขตของตำบล
ตรงนี้จะ
หมูสีอยู่
ไป แบบไปบิ๊กซีปากช่องได้บิ๊กซีบิ๊กซีที่มัน แบบ แบบว่า บิ๊กซีปากช่องได้แล้วก็สามารถไปร้านไอติมที่แบบ เป็น ร้านข้างหน้าครับมันจะเป็นร้านแบบเป็นแบบว่าเป็นไอติมยักษ์อยู่ข้างหน้าแบบเหมือนมันตกเหมือนยักษ์ทำไอติมตกแบบนี้แล้วมันก็จะเหมือนเหมือนมันย้อยลงมานิดนึง
ถ้าเขาอยากจะรู้ว่าเจ้าของเสียงนี่หน้าตาเป็นไงให้เขาดูหน้าหน่อยได้ไหม เกิดนิดนิดนึง
<laughs> ไม่เอา
นิดเดียวนิดเดียวเขานึกว่าไอ้ใครมาบรรยายให้ ให้เห็นหน้าแป๊บเดียวนิดเดียว
อ๋อ ก็ได้ก็ได้
เอาแล้วครับเห็นหน้าคนบรรยายตัวจริงเสียงจริงนะ อ่า ครับ แต่ก่อนน้องเซนไม่เขินเลยนะวันนี้เขินได้ไงเนี่ย
เราจะโตแล้วพ่อพ่อยังเขินมาก
ตอนนี้เข้าเขตตำบลหนองน้ำแดงแล้วนะครับ
ตอน
ออกจากตำบลหมูสีแล้วครับ
ตรงนี้จะมีวัดชื่อว่าวัดถ้ำเพชร
ที่มา
พิมานใช่ครับ บ้านเพชรพิมาน
แล้วมันจะไปถึงกมเก้าจะไปทางกลางดงได้ลูก
ใช่
เดี๋ยวจะ แล้วจะมีสถาบัน ที พี อยู่ที่นั่น ผมได้ไปรู้จักกับคุณคุณพ่อสุชินนะฮะ ซึ่งเป็นเจ้าของปั๊มบางจาก
เดี๋ยวเราจะถ่ายไปจนกว่าจะถึงร้านแบบ ร้านไอศครีมยักษ์
เออเดี๋ยวพ่อไปแวะทานในตีมยี่สิบบาทอ่ะ
ไอศครีมยักษ์นะครับ
เติมไม่อั้นอ่ะ
ตรงไหน ตรงไหนครับพ่อ
เนี่ยอยู่ทางขึ้นเขาใหญ่เนี่ยทางนี้
เดี๋ยวเราพอถึงร้านไอศครีมแล้วเราจะ
ยี่สิบบาท
เสร็จคลิปแล้วนะครับ
นี่ก็บอกว่าตรวจจับความเร็ว ตอนนี้กมสิบแล้วนะครับอีก เขาให้ขับหกสิบกิโลนะ
ทุกคนครับ มีหนังมาแนะนำนะครับตอนนี้มีหนังเรื่องใหม่มาฉาย
อ่าแนะนำหน่อยแนะนำหน่อย
ชื่อว่า White Snake อิทธิฤทธิ์นางพญานาคีขาวนะครับ ซึ่งมัน เป็นหนังเกี่ยวกับความรัก comedy แต่ส่วนใหญ่มันจะเป็นหนังแบบผจญภัยมากกว่านะครับ ฉายในโรงภาพยนตร์ตั้งแต่ วันพฤหัสที่หกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามแล้วนะครับฉายตั้งแต่วันพฤหัสที่ผ่านมาแล้ว วันนี้เป็นวันวันเสาร์นะครับ วันที่แปด วันเสาร์ที่แปด
เนี่ยจุดจุดนี้ไปวัดถ้ำเขาวงลูก ไปถ้ำเขาวงแล้วก็ไปเปียโนรีสอร์ทเนี่ยเนี่ยเนี่ย แล้วก็ไปโผล่กลางดงได้ครับเส้นนี้ครับ จุดสังเกตก็คือเป็นหลักกมเก้าครับเนี่ยเนี่ยดูน้องน้องเส้นถ่ายหลัก
เส้นนี้จะมีร้าน
หลักกิโล
พ่อเส้นนี้จะ
ถ่ายหลักกมเก้าเนี่ย
กมเก้า
หลักกิโลเนี่ยอ่าเนี่ย ไปอีกหนึ่งกิโลนี่ นี่นี่นี่ เลขเก้าเห็นไหมกมเก้านะครับหลักตรงนี้นะครับ
เห็นไหมครับ พ่อ ตรงไปอีกจะมีร้านมะม่วงชื่อว่าบ้านหมากม่วงนะครับ
อ๋อเข้าเข้าเส้นนี้เหมือนกันเหรอ
ไม่ใช่เส้นนี้พ่อตรงไปอีก
ไง
ที่นั่นก็ ส่วนใหญ่ก็น่าจะมีดาราไปนะครับ บางคนก็น่าจะเป็น อย่างเช่น แมททอพี่ แมทขอขอโทษครับถ้า ถ้าแบบว่า ถ้าพูดผิดอะไรก็ขอโทษด้วยนะครับ แมทพิรณีนะครับ แล้วบางคนก็น่า จะมี มิ้นท์ชลิดานะครับ ขอโทษนะครับถ้า พูดผิดยังไง
ไอ้ร้านหมากม่วงใช่ป่ะใช่ร้านหมากม่วงไหม
ขอโทษ บ้านหมากม่วง
เออบ้านหมากม่วง เป็นเพื่อนของ
พี่เซฟพิมพ์ชนก
อ๋อพี่สาวหนูเอง เดี๋ยวพ่อจะพาเมื่อวานพ่อผ่านร้านไอติมยี่สิบบาทเติมเครื่องไม่อั้น เขาปิด
เอาเส้นเห็นเหมือนกัน
แต่วันนี้ไม่รู้จะเปิดหรือเปล่า
เส้นเคยกินแล้ว
เหรอครับ ตรงข้ามร้านไอติมจะเป็นร้านซีฟู้ดนะฮะ
แล้วก็มีร้าน แล้วตรงนี้จะมีแมคโครด้วยครับ
อ่าแมคโครแล้วก็ไทยวัสดุ เมื่อวานพ่อมาไทยวัสดุ
ใช่ มีไทยวัสดุแล้วก็มีร้านหนึ่งเป็นร้านแบบร้านยี่สิบญี่ปุ่นนะครับ
เออใช่ใช่พ่อก็ไปไปผ่านมา
ตรงนี้จะมีสมาชิกบ้านพักใจ หรือศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาทักษะชีวิตมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีมาเคยมาทำงานตรงนี้อยู่นะครับปั๊มตรงเนี้ย
ปั๊มน้ำมันนะลูก
ที่ฟูไหมพ่อ
อ๋อ
ไปเลย สำหรับ ทางนี้นะครับก็จะมีร้านเป็นร้านแบบนี้เป็นเหมือนปราสาทเลยครับพอเข้าไปนะครับมันก็จะมีของแบบของ ขายเยอะนะครับมีไอติมอาหารแล้วก็มีพวกของ เครื่องประดับของจุกจิกของ ของแบบของพกพาแบบอย่างเช่นตุ๊กตาอย่างนี้นะครับ เป็นต้น
พี่สาวของน้องเซนนะบรรยายยังไม่เท่าน้องเซนเลย แต่เขาชอบอยู่เบื้องหลังนะมุมกล้องอะไรต่างๆนี่เขาใช้ได้ น้องเซนก็จะเป็นคนบรรยายแทนให้ นะครับ
อันนี้ก็เป็นร้านขายพวกผักผลไม้อย่างเช่นแบบพวกขายต้นไม้นะครับตรงนี้จะเป็น ตรงนี้จะเป็นร้านจานเขียวหวานนะครับ ตรงนี้เป็นร้านครัวขั้นเทพนะครับ ตรงนี้เป็นวัดอะไรนะพ่อ
วัดบ้านนาลูกวัดบ้านนา เมื่อวานผมไปคุยคุณครูทองนะ ครูทองเคยสอนที่โรงเรียนบ้านนา โรงเรียนบ้านนานี่เป็นโรงเรียนระดับขยายโอกาส นะ นี่ใกล้จะถึงมอเตอร์เวย์แล้วนะครับ
ใช่ครับแล้วก็ใกล้จะถึง
อ่า
เอ่มเรียกว่าอะไรนะพ่อ ใกล้จะถึงแมคโครแล้ว
ใช่ใช่ นี่ฮะมอเตอร์เวย์จะตัดผ่าน
ตรงนู้นนะครับจะเป็นแมคโครนะครับ
แล้วตรงนี้จะมีทางลงนะลูกทางลงไม่ทางลงมอเตอร์เวย์ที่เขาใหญ่
แล้วก็จะมีการหันลมด้วย
ตรงนี้จะทางลง
ที่โคราชจะมีการหันลมด้วย
ครับทางลงมอเตอร์เวย์ลงที่ตรงนี้นะครับ ต่อไปอีกสองปีเนี่ยไปมาหาสู่กันสะดวกรวดเร็วนะ มอเตอร์เวย์จะเสร็จแล้วเหมือนที่เราไประยองไปชนนะผ่านมอเตอร์เวย์
สะพานนี้มันสร้างมาตั้งแต่ปีห้าเก้าแล้วนี่พ่อ
ครับ ผมบอกทางผอ.โรงเรียนบ้านสวายว่าอีกครึ่งชั่วโมงนะเพราะต้องทำเวลา เรามีธุระเที่ยงครึ่งนะ เที่ยงตรงนะ
ใช่
ที่ปากช่องด้วย ไม่บอกนะธุระอะไรน้องเซนดูอบตหนองน้ำแดงหน่อย
อบตหนองน้ำแดง
หนองน้ำแดงนะครับ นี่นะเดี๋ยวจะ
อันนี้จะเป็น ลูกไก่ที่แบบว่าเป็น ญาติเป็นน้องของตาของเป็นเป็นเป็นคนมาสร้างที่นี่ให้
อื ม
อันนี้เป็นร้านขายไม้พวกไม้ประดับอย่างนี้นะครับ ขอโทษถ้ามองไม่เห็นนะครับ ตรงนี้จะเป็นป้ายแบบมหาวิทยาลัยหลวงปู่โตนะครับ
ไอติมไอติมไหม
ไม่เป็นไร
ไอเปิดขายแล้วนี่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 
เฮ้ยพ่ออยากลองมาดูร้านนี้อ่ะ
ไปดูได้เดี๋ยว
สินค้าญี่ปุ่นเนี่ย
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง ไอติมไม่กินนะมา
ไม่กินแต่อยากเป็นตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาค่อยมา
ตรงนี้เป็นแมคโคร เอ้ยไม่ใช่ไทยวัสดุ
ไทยวัสดุ
<laughs> ขอโทษพูดผิดเลยครับ เบอร์เบอร์มันสีแดงเหมือนกันอะ แมคโครผ่านมายังพ่อ
ผ่านมาแล้วลูก เอาละครับเราจะเข้าสู่ถนนมิตรภาพแล้วครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าแยกปากช่องครับ อ่าหนูดูป้ายนะ
โอ้
ป้ายป้ายป้าย
เป็นเรื่องผ่าแล้วเนี่ย
ไม่รู้รู้มัวแต่ถ่ายนี่นี่ ดูดูกล้องไปด้วยเวลา นี่ครับ จุดนี้เป็นจุดเชื่อมกันนะระหว่าง ถนนมิตรภาพที่ไป
โอ้ยขอไม่พูดแล้วได้ไหมอะ
ได้ครับ มาจับให้ น้องเจงเขาถนัดบรรยายนะมุมกล้องก็อาจจะหลุดๆบ้าง นี่ถนนมิตรภาพ
ขอเสร็จสิ้นแค่นี้นะคร
โอัเค
บเพราะว่าไม่งั้นคลิปมันจะน่าจะเต็ม
ครับดีมาก
แค่นี้ สิ้น
สิ้นสุดแชร์ด้วย